โอ้โห แรงจัด กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับ เรามาดูหน้างานของเจ้ายอดอัศวินกันหน่อยครับ ที่นี่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ที่เทดินนะครับอยู่บริเวณด้านหลังของ บริษัทศักดิ์พัฒนาการเกษตร เปิดหัวด้วยล็อกกี้สุดหล่อครับ โอ้โห เสียเมฆ สอ รุ่งเรืองทรัพย์ หรือว่าทีมงานหงฟ้าครับ ไปแล้วครับ
สองร้อย
สองร้อยขึ้นนี่เบิกได้เลย
แม่นเบิกได้เลย บ่ต้องห่วง
เนื้อที่กี่ไร่ครับนี่
สองโมเมนต์สิ
ฮะ
สองเลย
สองไร่อยู่บ่จากพุทธไหนมาพี่
โอ้เป็นเป็นแปลว่าอะไรครับสองไร
แม่นบ่ สี่บ่ฮอดบ่สามหรือสี่นี่
แม่นนั่นแหละมันก็ตกประมาณสี่ไรครับ
เนาะ
ประมาณสี่แมน
อยู่ประมาณสี่ไร่พุ่นแหละ
ประมาณสี่ไรอาจจะเศษว่าหมดเลยครับ
เพราะว่าแต่แต่ข้างล่างนี่เก้าร้อยเนาะ เก้าร้อยบ่ทันได้เต็มเด้
มาอยู่ครับมามาไอ้ของคันแรกมาจอดครับมันสายแตกกำลังหาสายให้เหล็กอยู่ว่ามันเป็นเส้นใด
รถแมคโครติ
แม่นครับ เสียดายน้ำมันมันถังละเก้าร้อยกว่าถังละพันหมดไป
โอ้แมคโครน้ำมันสายหายสายโรดิกแตก
แม่นสายมันแตกก็เลย ก็เลยจอดก่อนนะเสียดายน้ำมัน
อืม
มันแพงไหม
โอ้วันนี้เสียเมฆแต่งตัวหล่อเลย
อืม
เอาเอาเลยติเดี๋ยวนี้โอ้ยบ่ทันได้ใส่แมสอยู่อยู่เทิง
<laughs> บ่ต้องใส่ครับเราห่างกันเราปลอดภัยอยู่
โอ้ห่างก็ดีกว่า
<laughs> นี่ครับระดับ ประมาณหนึ่งเมตร เสียเมฆบอกประกาศหารถหกล้อรับไม่อั้นเลยครับ
ครับผมประกาศไปสิบคันครับได้มาคันเดียวโอเคครับครับผม
เริ่มตั้งแต่เห็นคลิปนี้นะครับใครที่ตกงานมาเลยนะครับผม
ครับผม
รับตั้งแต่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยคัน พอไหม
พอครับพอ
พอนะครับเงินสดทุกวันเลยครับ นี่เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตนี่เขารอจ่ายตังค์อยู่แล้ว
ถ้า ตอนนี้กำลังสั่งต่อรถพ่วงครับ
สั่งต่อพ่วงมาเลย
ต่อพ่วงอยู่ครับผมครับต่อพ่วง
มันหาหกล้อยากเหลือเกิน
ใช่ใช่เอาสองพ่วงเลยครับสองพ่วง
นี่ขนาดเสียเมฆจ่ายสดทุกวันนะนี่ตังเข้าบัญชีผมทุกวันเลยนะครับมาเลยครับมาเลย
พุ่น ลูกน้องเจ้ามาแล้วอี
อ้าวมาแล้วครับ
กับเจริญร่ำ
ใครเอ่ย โอ้นึกว่าขายอีคิวซังนี่เองครับ
นี่คิวสั่งเองเนาะเจริญรำเนาะ
เอ้า หาคนแจกตั๋ว พี่มีคนแจกตั๋วใช่ไหม
โยเพ่หัวหน้า
โอ้วันนี้อีคิวซังมาวิ่งร่วม มาได้กี่วันแล้วพี่เมฆ
วันที่สอง
สองวัน
สองวันนี้
สองวัน
น้ำคำต้องเข้ามาแจกไหนเป็นรถหลายเจ้าเจ้าเจ้าคำเจ้าแรงนี่ต้องเข้ามานะ
อีคิวซังครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านยางโบอี
ผู้ใดติดนี่มาเอาเด้อนี่รถคิวสั่งอยู่นี่ล่ะ คิวสั่งเสียหลับ มันคือได้มาก่อนวะอันยะไปทางใดวะ
โอ้มีอีคิวซังแล้วก็มีเสียยะมาด้วยกัน อีกเสียยะนี่ล็อกกี้แดงครับ โอ้มาปะทะกับเจ้ายอดอัศวินผมแล้ววันนี้ มันละสิครับ วันนั้นเราได้ดูเฉพาะ บ่อดินนะครับ คราวนี้เรามาดูที่เท ซึ่งวันนี้เนี่ยห่างไปสองวันนับจากวันที่ผมส่งเจ้ายอดอัศวินมา ร่วมงานกับทีม เสี่ยเมฆนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีอีคิวซัง มาเพิ่มครับ ท่อใหม่ท่อใหม่ ไปแล้ว
บอกลูกพี่มาทางนี้ก็ได้มาทางหน้างานนี่ก็ได้
เขาลงมาแล้วครับสวัสดีครับ
อ๋อบอกลูกพี่เขาแค่มาทางหน้างาน
เป็นยัง
โอเคโอเค
โอ้ถ้ารอแต่ผอมนี่สงสัยอีกสิบปีมั้งนี่
น้องเบิกเงินอีกแล้ว
<laughs> อยากได้หุ่นแบบพี่เมฆบ่
อ๋อมันน่ะ
โอ้ยดอก
เขา
<laughs>
บ่นี่อดอยากอดอยาก
ก็เบิก
อ้าวยากว่ะ
อดอยาก
บ่ได้ว่าทาง
โอ้ย
ลูกน้องผมมีน้ำมันก็เบิกน้ำมันเบิกน้ำมันลูกพี่ว่าจะซื้อทุเรียนกินก็บ่ได้กิน
บ่เถ่าแกก็เลย <laughs> เถ่าแกก็เลย
จะซื้อทุเรียนกินก็ได้แต่อื่นน้ำลาย
จอย <laughs>
มาแล้วตีให้คนแล้ว
อีคิวสั่งได้กี่เที่ยวแล้วนี่ มาสองวันแล้วใช่ไหม โอ้หวานข้าวหรือยัง
รางวัล
กำลังหวาน เสียมอสมาแล้วครับ
สองหมื่นยัน ลูกแม่ ปลายเดือนนี้นะ ไปวันเดียว
กับเจ้ายอดอัศวินสุดหล่อ
ไอ้เจ้าเจ๊อีนังโด คนกันมาพูดประกันใดคนคนกันนะ เรียนมาเนี่ย หรือจะงาน หรือจะติจะมีไหม ที่รถบางเลย หรือ
เนี่ยวันนี้รวมรถหล่อเลยก็ว่าได้นะครับในสายล็อกกี้ครับ เรียบร้อย น่านน่านเห็นไหมครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อวิเศษถ้าเจอกล้องปุ๊บลั่นเลยครับ เอาเอา เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย <laughs> เสี่ยมอสบอกเอ้ยนานๆเจอทีขอโชว์หน่อย เอาเด้าแล้วเอาเด้าแล้วเด้าแล้ว โอ้โห เจอดินทรายเข้าไปครับ เอาไปฝั่งไหน อ้อมครับอ้อม โอ้โห
โอ้ยะโมเฮ้ย
<laughs> ไปแล้วครับโอ้มาอีกแล้ว สุดหล่อของเรา ฉายาของเขาก็คือ
จัด
พ่อรูปหล่อกระดอหวานครับ
ดี
อ้าวอ้าว
เสียยะ
ทำไมไม่เรียกอ่ะ
มันหูบ่ล่ะว่าจอดแล้ว
โอ้โหว่าจอดได้
มัน
เอา
เนี่ยมันจะ
ไม่โทรหา
บ่หูแล้วจักแล้ว ไม่ได้เว่ากันติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกว่าไปถ่ายที่บ้านเลย
<laughs> ผมไม่รู้แล้ว เสียยะของเรามาแล้วครับล็อกกี้สีแดงครับ แม่เตือนว่าอย่าติดหอย โอ้โหสโลแกนติดข้างประตูฝั่งซ้าย ตัวเบ้อเร่อเลยครับ แม่เตือนว่าอย่าติดหอยครับ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เสียยะ ยกแล้วครับยกแล้ว ล็อกกี้สีแดงสุดหล่อ ก่อนนี้สังกัดอยู่ทีม ช่อมะลิครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ แกล้งกันอีกแล้วครับ แม่เจอไม่ได้เลยเสียยะ เด้าอีกหรือเปล่าเด้าอีกไหม โอ้โห
เป็นทางคอนกรีตน่ะเป็นป้ายน้อยๆออกไป
เดก้าสุดหล่อมาแล้วครับ
รัฐบาลไหนทำแบบนี้ แต่แม่งมาเป็นทุกทุน
ไม่ได้เอาน้ำมันไม่ได้เอาน้ำมัน
ผมเอาถังหนึ่ง
อ่า เอายาไม่ได้เอาเดี๋ยว
ถ้าบ่หูบ่ได้เอาดอกวะ
เที่ยวสุดท้ายพอดีเกือบมาไม่ทัน
สายพอแตกกับพูดแล้วทุ่มนึงแล้ว
เกือบ โอ้ถ้าสายไม่แตกทุ่มหนึ่ง นี่ว่าสายไฮดรอลิกแตกครับ ในรถมีเด็กหรือเปล่านั่น ในรถมีเด็กไหมนั่น สวัสดีครับ ในรถมีเด็กไหม
มีมี
ในรถมีเด็กไหม
ครับในรถมีเด็กพอ
<laughs>
เมียนกระเมงเลยกระเมงรถ
ผมเปิดเพลงเสียงดังเลยไม่ได้ยินเลย <laughs> ถามว่าในรถมีเด็กหรือเปล่า
มีมีมี
ไหนไหน ไหนไหนไหน
เยอะแยะเลยเด็กอะ
<laughs> สวัสดีครับ โอ้เสี่ยมอสได้ของฝากให้ด้วยครับ อยากในอยากใน มอสมอสจอดเทียบรัศมีหน่อยเด้อ เอามาจอดเทียบรัศมีเขาหน่อยเนี่ย สามล็อก แต่ตอนนี้เห็นสองล็อก เดี๋ยวจะให้เสี่ยมอสนะครับ เอามาเทียบรัศมีถ่ายรูปสวยๆก่อน ตามเข้ามาครับเดก้าสีเขียว ของเสียทูลสุดหล่อ คันนี้บินมาไกลครับ จากนครราชสีมา จอดถ่ายรูปสวยๆหน่อย นานๆจะมารวมรวมตัวกันทีนึงครับ เอาซะหน่อย วันนี้ยอดอัศวินปะทะอิคิวซัง ปะทะ เสียยะ สามหนุ่มสามมุมครับชอบแบบไหน ถ้าไฟเยอะๆก็ต้องอีคิวซัง ไฟน้อยๆต้องยะ ส่วนไม่มีไฟเลยครับต้องยอดอัศวินครับ นี่เป็นไง สามหนุ่มสามมุม เสียทูลครับเทเสร็จเรียบร้อยครับ มาจอดอยู่ด้านหลังล็อกกี้ ของเสียเมฆ เข้ามาอีกคันแล้วครับ คันนี้เสียเท่ จากบ้านหัวนาคำอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ส่งเข้าประกวดครับ เป็นไง
ขอชมหน่อยนะ
เออได้ได้จัดเลย ถ้าปลายถ้าปลายเล็กกว่านี้นะรับรอง
ห้าพันบอก ห้าพันบอก
แมน
ต้องใส่ปลายปกแปดคือบอก
คือถ้าปลายเล็กกว่านี้นะยังไงก็ลั่น ดังกว่านี้อีก
ถ้าปลายเป็นไม่ทันเขียว นะ กันตัวที่ไหน เออนั่นแหละเห็นไหมนั่นแหละ
แบบเสียงตัวนี้มันก็มันจะเบสมันจะมาเยอะ
ถ้าใส่แปดสามเหมือนรถอยู่
ฮะ
ถ้าใส่แปดสาม
เออหูแตกเลยเดี๋ยว
ทำทำ
นี่ยังล่ะ
เด้อนั่นน่ะให้เส้นบ่กล้าให้เส้นบ่เดี๋ยวนี้
ทำทั้งวันเปล่า
ฮะ
ทั้งวันไหม
เออแป๊บเดียวสองชั่วโมง
เส้นเอาบ่ให้บ่นั่นน่ะ จะได้หญ้ามันสิคุ้มได้อยู่บ่ตี
ถอยไปจอดถ่ายรูปสวยๆ นี่สายล็อกนี่เขาเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับสำหรับสายล็อก มีล็อกคันหนึ่งซ่อนอยู่ด้านหลัง